ยอมลงทุนด้วยเสียไปเกือบ 500,000 เดี๋ยวเรามาเตือนกลโกงกันนะครับ หน้าตาดีๆอย่าไว้ใจ แต่ผู้หญิงคนนี้นอกจากหน้าตาดีไว้ใจได้ เพราะเธอเป็นคนดูแลตัวเองดีมากๆนะครับ สวัสดีครับคุณเอส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีวันหยุด สวัสดีเดือนแห่งความรักนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขออนุญาตมาแชร์เรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้ามแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ
อืม
ต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่าด้วยความที่แม่เนสเนาะเป็นคนที่ใช้ร่างกายเยอะทำงานหนัก แล้วก็วันนี้เนี่ยสิ่งที่เนสอยากมาแชร์คุณผู้ชมขา
ค่ะ
คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะไม่ใส่ใจกับดวงตา จนตาบอดขึ้นมาถึงรู้ว่ามันสำคัญ เมื่อกี้อย่างที่เนสเกริ่นไปเรื่องของคุณแม่
ค่ะ
ด้วยความที่เนสเป็นคนรักแม่มากๆแล้วพี่ด้าเชื่อไหมว่าแม่เนสเนี่ยแกทำงานหนักมาตลอดแกใช้ร่างกายเยอะ
อืม
แต่เราเนี่ยเราคิดเสมอเลยว่าแม่ยังแข็งแรงดี
ค่ะ อืม
นะคะ จนมันมีเหตุการณ์อยู่มาวันหนึ่งค่ะคุณผู้ชม นั่นคือเหตุการณ์ที่แม่โทรศัพท์เข้ามา แต่
ค่ะ
แม่โทรมาหาเนสแต่น้ำเสียงแม่ไม่เหมือนเดิม วันนั้นเหมือนแม่เขาตกใจและกลัวค่ะ แล้วเขาก็พูดกับเราว่าเนสเมื่อกี้แม่เกือบตกบันไดนะ เชื่อไหมคะ
อืม
เนสตกใจมากถามแม่กลับไปเลยค่ะคุณผู้ชมว่าแม่มันเกิดอะไรขึ้นหรอ ถึงเพิ่งมารู้ค่ะคุณผู้ชมว่าหลังๆเนี่ยตาแม่เริ่มมองไม่ค่อยเห็นแล้ว ถึงจะเห็นค่ะมันจะเป็นภาพแบบมัวๆเบลอๆแล้วแกก็จะมีอาการเคืองตาบ่อยๆ อยู่เฉยๆน้ำตาแม่ก็จะไหลออกมาเองนะคะ
อืม
ที่สำคัญเนี่ยเหมือนในตาแกมันจะมีเหมือนจุดดำคุณผู้ชมเป็นหยากไย่แบบลอยไปลอยมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแม่รู้สึกแสบตาตาแกสู้แสงไม่ได้
ค่ะ
พี่ด้าเชื่อไหมพอเราฟังเรารู้สึกแม่ อาการขนาดนี้ทำไมแม่ถึงเพิ่งมาบอก
อืม
เชื่อไหมคะว่าแม่พูดกับเราเราเข้าใจได้เลยนะคะ แกบอกว่าแม่ไม่อยากรบกวนลูก กลัวเราจะลำบากกลัวจะเสียค่าใช้จ่ายแพง คุณผู้ชมเชื่อไหมวันนั้นเนทรีบพาแม่ไปพบผู้เชี่ยวชาญเลย พอไปถึงโดนตำหนิเลยค่ะ คือผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกเลยว่าถ้าเนสพาคุณแม่มาช้าอีกนิดเดียว
อืม ค่ะ
แม่เนสอาจเสี่ยงตาบอดได้ แล้วก็เตือนนะคะวันนั้นเนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยต้องรีบทำการผ่าตัดด่วนเลย
อืม
เพราะว่าแม่เราอะคืออาการค่อนข้างเยอะแล้ว
ค่ะ
ที่สำคัญเลยวันนั้นนะคะ พอเรานั่งคุยคุณผู้ชมคือค่าใช้จ่ายมันค่อนข้างที่จะสูงมากๆ เนทบอกเลยวันนั้นแม่เนทเนี่ยแกอายุเกือบ80 แล้วพอแกฟังแกกลัวนะแกกลัวพี่ด้าแกกลัวว่าแกจะกลับมาไม่เหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าวันนั้นเนี่ยโชคดีมากๆเลยที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยแนะนำวิธีที่ง่ายแล้วก็ไม่เจ็บตัวผู้เชี่ยวชาญแนะนำตัวนี้ค่ะสำหรับ
อืม ค่ะ
I-KLEAR ที่ใส่สารสกัดจากธรรมชาติ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตัวของบิวเบอรี่ลูทีนแล้วก็ซีซันทีน
ค่ะ
ที่ช่วยชะลอการเกิดต้อกระจก ช่วยชะลอการเกิดต้อลมค่ะ แล้วก็ช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อม รวมถึงตัวนี้ทานง่ายมากๆคุณผู้ชมแค่วันละ 1แคปซูลก่อนนอนนะคะ
อืม อืม
ตัวนี้ต้องบอกว่าหลังจากแม่เนสได้ลองแกมาเล่าพี่ดา
ยังไงบ้าง
แกบอกคืนแรกตื่นเช้ามาปกตินะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
แกจะตาแห้งแล้วลืมตายาก แต่วันนั้นค่ะคุณผู้ชมแม่เนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยตื่นมาแกตาใสขึ้น แกมองชัดขึ้นและน้ำในตาเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
พอเนทฟังเนทรู้สึกเอ้ยแม่นั้นเราน่าจะมากันถูกทางแล้วเนาะ
อืม
แม่ลองทานต่อเนื่องหน่อยไหม
ค่ะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมคะแม่เนสตั้งใจมากทานต่อเนื่องสม่ำเสมอประมาณ2สัปดาห์ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าแม่ออกไปทุกที่เลยนะ
อืม
ไปงานบุญงานบวชงานวัดไปเที่ยวไปห้างแกไปหมดเลยค่ะเพราะว่าตาแกสู้แสงได้แล้ว
ค่ะ
แกดูทีวีนานๆก็ได้ เล่นมือถือไม่แสบตาเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
ค่ะ
นะคะ ตาไม่ล้าที่สำคัญไม่มีน้ำตาไหลเองเหมือนเมื่อก่อน ไม่ปวดกระบอกตา แล้วแม่ยังรู้สึกเหมือนในตามันฉ่ำวาวขึ้นนะคะมีน้ำในตาขึ้นแล้วก็ไม่เคืองตา ไม่มีจุดดำเป็นหยากไย่ คุณผู้ชมเชื่อไหมเราเป็นลูกกันเนาะเราดีใจมากที่ตาแม่เนี่ยจะมองชัดอีกครั้งหนึ่ง
อืม ค่ะ
มากกว่านั้นค่ะคุณผู้ชมพอแม่มีความสุขทุกคนในบ้านมีความสุข happy มากๆแล้ววันนี้นะคะคุณผู้ชมใครที่ฟังอยู่เนาะรู้สึกมีปัญหาอยู่โอ๊ยตกใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตาล้าแสบตามองไม่ชัดกังวลเรื่องของต้อกลัวจะมองไม่เห็นคุณผู้ชมอย่ารอให้สายจนเกินไปคุณผู้ชมอย่าทนนะคะวันนี้เนี่ยอยากให้หลายๆท่านได้ลองสำหรับ I-KLEAR ตัวนี้
ค่ะ
และพิเศษกว่านั้นอยากให้คุณผู้ชมรับโปรโมชั่นในวันนี้ให้ทัน
อืม
เนาะเพราะว่า I-KLEAR 1กล่องเนี่ยจริงๆทานได้1เดือนค่ะปกติราคาเกือบ
ค่ะ
2,000 และแต่วันนี้เราลดพิเศษเหลือเพียง999 บาทนี่ขออนุญาตมอบให้1กล่องนะคะ
ค่ะ
และคุณผู้ชมวันนี้ต้องบอกเลยถ้าคุณผู้ชมโทรทัน3นาทีต่อจากนี้ค่ะดูดีๆนะเนจะแถมเพิ่มให้อีก1กล่องอีก1เดือนนี่ฟรีไป
ค่ะ อาเป็น2แล้วนะ
และอีก1เดือนไปเลยอีก1กล่องนี
3 แล้ว
่ แต่วันนี้ต้องบอกว่าโชคดีมากเนสมาพร้อมกับความตั้งใจในการอยากให้ทุกคนได้ส่งมอบความรักดูแลดวงตาของพ่อแม่ดีที่สุดคุณผู้ชมดูนะถ้าใครโทรทันในรายการนี้เนสเพิ่มอีก
ค่ะ อืม
1กล่องใหญ่แบบนี้และพิเศษค่ะเฉพาะรายการนี้เราจะขออนุญาตแถม I-KLEAR ขนาดพกพา
อา
มูลค่าถึง 200 บาทนะคะคุณผู้ชมให้อีก1กล่องฟรี
ค่ะ
รบกวนทีมงานเอาเพจภาพโปรลงให้เน็ตนิดนึงนะคะคุณผู้ชมดูตรงนี้เนาะใครโทรทันค่ะเน็ตย้ำเลยนะวันนี้คุณจะได้ไปเลยซื้อ1แถมอีก4เพียง999 คุ้มมากๆทานได้ถึง4เดือน
ค่ะ อืม
กดด่วนๆเบอร์หน้าจอค่ะ 021131117 021131117 หรือไลน์ไปได้เลยนะคะ @sku99 คุณผู้ชมสามารถจองสิทธิ์ก่อนได้นะคะอยากได้ของวันไหนแจ้งเราได้เลยมีเก็บเงินปลายทางและโปรนี้ย้ำว่าเฉพาะรายการนี้เท่านั้นเชื่อว่าลูกๆทุกคนพี่ดา
ค่ะ อืม
ทุกคนเนี่ยอยากดูแลดวงตาของพ่อแม่ให้ดีที่สุดเนาะ
ใช่
แต่คุณผู้ชมขาอย่าลืมนะสิ่งสำคัญเราต้องดูแลดวงตาของตัวเราเองด้วยเพราะว่ายิ่งเราเป็นหัวหน้าครอบครัวถ้าคุณล้มคนเดียวมันคือล้มทั้งบ้านนะ
ใช่
ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะคือการดูแลดวงตาของตัวเราเองดูแลดวงตาของคุณพ่อคุณแม่เราและวันนี้ขอให้คุณผู้ชมรับโปรโมชั่นให้ทันนะคะ I-KLEAR 1กล่องทานได้1เดือนปกติเกือบ 2,000 คุณผู้ชมขาวันนี้เราลดพิเศษเหลือเพียง 999 และตอนนี้เหลือไม่ถึง2นาทีสุดท้ายแล้วนะคะ
ค่ะ อืม
ถ้าคุณผู้ชมโทรทันจะได้แถมเพิ่มฟรีไปอีก4ชิ้นเลยดังนั้นวันนี้ใครโทรทันได้1แถม 4 999 รีบกดด่วนๆ
ค่ะ
021131117 021131117 หรือไลน์ไปได้นะคะ @sku99 ทำยังไงก็ได้คุณผู้ชมขาขอให้คุณจองสิทธิ์ให้ทันนะมีเก็บเงินปลายทางและอย่างที่เราย้ำนะคะว่าโปรนี้เฉพาะรายการนี้เท่านั้น
อืม
พี่ดาคิดดูผู้ใหญ่ทุกบ้านเป็นเหมือนกัน
ค่ะ ใช่
เวลาเขาเป็นอะไรเขามักจะไม่บอกลูกหลานเพราะอะไรบ้าง
จริง กลัวเดี๋ยวเสียตังค์บ้างเดี๋ยว
กลัวไง อ่ะ ลำบาก
ลำบากลูกบ้าง
กลัวจะเป็นภาระเราแต่ถึงยังไงก็ตามคุณผู้ชมเราต้องหมั่นสังเกตและดูแลพวกท่านให้ดีที่สุดนะคะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้เหลือไม่ถึง1นาทีสุดท้ายแล้วนะที่คุณจะได้รับโปรนะคะซื้อ1แถมไปอีก4เพียง999 คุ้มที่สุดทานได้ถึง4เดือนค่ะหมายเลข
ใช่ ค่ะ ค่ะ
021131117 021131117 ไลน์มาได้นะคะ SKU99 รีบจองสิทธิ์ให้ทันนะคะคุณผู้ชมวันนี้โปรคุ้มมากๆมีเก็บเงินปลายทางและอย่างที่เราบอกเนาะโปรนี้เฉพาะรายการนี้และวันนี้เท่านั้น
ค่ะ
หลายคนบอกโห I-KLEAR นี่คือทานไปนี่แบบดีมาก
อืม
คุณผู้ชมเชื่อไหมแค่คุณทานต่อเนื่องเขาช่วยชะลอการเกิดต้อกระจกช่วยชะลอการเกิดต้อลมและช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมที่สำคัญวิธีทานง่ายเหมาะกับเราและผู้สูงวัยนะคะกินแค่วันละ1แคปซูลก่อนนอนขอแค่ต่อเนื่องเท่านั้น
ค่ะ
นะคะวันนี้รับไปเลยซื้อ1แถมอีก4 999ยังทันนะคะ 021131117 021131117 ไลน์มาด่วนๆเลยค่ะคุณผู้ชม @SKU99 รีบจองสิทธิ์มีเก็บเงินปลายทางซื้อ1แถมอีก4เลย999อ้าว3นาทีให้หมดแล้ว3 นาทีที่ให้ไปหมดแล้วพี่ด้า
ค่ะ อุ๊ย เพิ่มได้ไหมล่ะวันนี้วันหยุดคนซื้อเยอะอยู่แล้วใช่
นั่นไง ใช่ไหมแล้วคนดูกันโอ้โหนี่ทีมงานแจ้งมาสายเยอะแน่นมากๆวันหยุดเอายังไงอ่ะ
ค่ะ ใช่ เพิ่มได้ไหม
ไม่เป็นไรเนรับผิดชอบให้เองพี่ด้า
อุ๊ยดีมาก
คือจะบอกวันนี้นะตั้งใจมากอยากมาส่งมอบความรักนะคะทุกคนขาเน็ตให้อีก30เซตสุดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
30เซตสุดท้ายจะโทรหรือไลน์ก็ได้ขอให้คุณทันนะคะซื้อ1แถมอีก4เพียง999ทานได้ถึง4เดือน 021131117 กดด่วนเลยค่ะ
ค่ะ
021131117 ไลน์มาด่วนๆ @SKU99 วันนี้นะบอกเลยคุณผู้ชม1แถมไปอีก4อ่ะ
ใช่คุ้มมากนะ
คุ้มมากๆ 999อ่ะ
ใช่ ค่ะ
ทานแบบ4เดือนเลยคุณผู้ชมดูแลกันทั้งบ้านเนาะ
ค่ะ
021131117 021131117 นะคะไลน์ไปด่วนๆ @SKU99 วันนี้นะคะรีบจองสิทธิ์ก่อนคุณผู้ชมทำยังไงก็ได้อยากได้ของเมื่อไหร่แจ้งเราได้เลยนะคะรวมถึงวันนี้กินได้ถึง4เดือน1แถมอีก4
ค่ะ
999 หมายเลขหน้าจอนะคะ 021131117 021131117 นะคะโหวันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะพี่ด้าเนาะเพราะว่าโปรคุ้มมากๆเดือนแห่งความรักมาส่งมอบความรัก1แถม4
ใช่
999 ทานได้4เดือนเลยค่ะคุณผู้ชม 021131117 นะคะไลน์ไป
ค่ะ
@SKU99 รีบเลยนะคุณผู้ชมจองสิทธิ์ได้ทันยังทันนะคะมีเก็บปลายทางและโปรนี้เฉพาะรายการนี้เท่านั้นค่ะ
อืม คุณผู้ชมรีบเลยนะคะเพราะว่าทานเป็นประจำแล้วเนี่ยก็คือช่วยในการแบบดูแลร่างกายไว้ก่อนป้องกันดีกว่ามาแก้ไขที่หลังนะคะแต่ว่าถ้าทานเป็นประจำแบบนี้นะคะต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะคุณผู้ชมทานอาหารครบ5หมู่นะคะพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็หมั่นออกกำลังกายประจำด้วยวันนี้ขอบคุณเนสมากๆเลยน
ใช่ ดูแลดวงตา ค่ะ ขอบคุณพี่ด้าค่ะขอบ
ขอบคุณนะคร
ะขอบคุ
คุณนะคะ
ับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมครับโปรดีมากๆนะแต่ทีนี้มีหลายเรื่องมาเตือนนะครับโดยเฉพาะทั้งสาวๆหนุ่มๆแหละระวังโดนหลอกนะครับกรณีนี้เป็นผู้หญิงครับคุณผู้ชมเป็นผู้หญิงโสดด้วยนะมันเหงาใช่ไหมล่ะและผลปรากฏก็ไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนั้นเนี่ย
ณค่ะ
เป็นพ่อค้ากาแฟออนไลน์
โอ้
คุยกันถูกคอวิดีโอคอลกันปุ๊บปั๊บถูกใจ